สวัสดีครับผมชนะวันละดาว EP ที่ 29 นะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
วันนี้เราก็อยู่กันที่คอม3 3ดาวนะครับ เราพยายามไต่ไปที่คอม3 4ดาวให้ได้ เราก็ตัดมาเป็นเกมแรกที่ฮีล่าครับ
ไม่ต้องตกใจ
ดูซิว่าวันนี้เราจะบวกกี่ดาวครับ challenge พื้นฐานเราต้องบวกวันละดาวเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ เล่นวันละดาวไม่ทันแน่ครับ Supreme เหลือ re-rank แค่ไม่ถึง 50 วันแล้ว
กอดหน่อย
เพราะฉะนั้นถ้าวันละดาวนี่และเรายังไม่ขึ้นคอน โอกาสจะวันละดาวถึงขั้น Supreme เป็นไปไม่ได้เลยครับ มาดูกันวันนี้ก่อนนะครับว่าเราจะบวกกันกี่ดาวครับ ตัดมาทีที่ 10 เลยเกมก็สูสีนะครับ สกอร์รวม
กำลังไปหานะ
11-14 ครับผม
ไม่ต้องตกใจ
มีเซนิเทีย
เลือดของคุณ
สลับเลือดดวลกับเราคีล่าและเราเซนิเทียแล้วเอาเซนิเทียกดตายเลยครับตายเกิดเลยครับ
ต้องเป็นของข้า
เราเช็คว่าเซนิเทียได้ตายแค่3นะครับ ถ้ากดตายเกิดในเซนิเทียตายฟรีครับและ reset ด้วย
อย่าคิดจะไปไหน
แล้วเป็น ทำให้เซนิเทีย
เจ้าซ่อนนะ
ต้องรีเก็บ 7 ใหม่ครับ ถึงจะทำให้ฟื้น 3 ก็บวกอีก 7 ก็เป็น 10 เนาะเซนิเทียต้องเก็บอีก 10 ตัว ถึงจะมีโอกาสได้ตายเกิดแล้วทีนี้ โอ้โหเราเก็บ ไว้ได้แล้วเราโดนล็อกของโอเมนเราใช้กิล2หายตัว ท้ายเราโดนโอเมนจนได้ครับ หนีไม่พ้นครับฝั่งเขาตาย4นะฝั่งเรา เก็บได้ฮะ แล้วเป็นซินเทียเกิดมา ตาย4อีกแล้วเราจะพยายามเก็บบาแรกตรงกลางให้ได้อีกครับเป็นบาแรก2ทางความได้เปรียบก็จะมากขึ้นเรื่อยๆครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ ถือว่าขั้นได้เปรียบแล้วครับเปอร์เซ็นต์ชนะก็อยู่ที่ 80-90 แล้วนะครับ แล้วทำไมไม่ตีบ้านกันล่ะครับเพื่อน ตีบ้านก็จบได้แล้วครับ ไปมัว ห่วงคิวครับ สุดท้ายจบเขาไม่ได้ครับผม
อันไหนตัวจริงกันนะ
ก็รวม 18-18 นะครับ
กำลังไปหานะ
ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ชนะเราก็ยังสูงอยู่ครับ
Slayer ให้ที
พยายามไปตี dark ให้เพื่อนนะ
อย่าคิดจะไปไหน
เพื่อที่จะเพิ่มโอกาส
อันไหนตัวจริงกันนะ
ดันจบบ้านให้เร็วที่สุดครับก่อนที่ฝั่งเขาจะฟื้นมานะครับ และเป็นตัวเลทซะด้วยครับไวโอเลต
เซฟีล่าเป็นของข้า
สถานการณ์ไม่ค่อยเข้าท่านะฮะ ได้ดาวมาด้วยแล้วตอนนี้
ไปไหน
โอเมนเราก็เตะไว้ที่นี่ก่อนครับเพราะโอเมนน่าจะรู้นะเขาอยู่ใน
ตัวจริงกันนะ
ร่างของกำแพงจะทำให้ล็อกไม่ได้นะต้านสถานะทุกทางทีนี้อมตะกดอมตะอีกทีแล้วโอเมนถึกเหลือเกินครับ พาเพื่อนตายไปด้วยเลยครับช็อตนี้ สวยแล้วไหมล่ะครับ แล้วฝั่งของไวโอเลตเป็น เก็บได้ด้วยครับเก็บมังกรได้ สถานการณ์จากเมื่อกี้ชนะ 80 ตอนนี้เหลือลงมา 70 แล้วครับ 70% แล้วเนาะ ช็อตนี้ตายครับแรส และซินิเทียกับโอ้โห late ทั้งนั้นเลยครับฝั่งเขา เป็นตัว late game ทั้งนั้นเลยครับ เรายื้อมาตอนนี้ก็ late แล้วครับแล้วเราปล่อยมังกรไปที่เลนล่างนะหวังเขาจะไปเคลียร์นะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ต้านทาน3ทางแล้วตอนนี้เราช็อตเก็บไว้เลทพยายามจะไต่เอาไว้เลทให้ได้นะไว้โอ้โห ก็มีตังค์นะฮะไวเลท แล้วช็อตนี้เราพยายามจะหนีไวเลทครับ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
แข็งไว้ก่อนครับแล้วสวนกลับไปที่ไวโอ สวนได้เนาะแล้วนี่เป็นปลาไหลฮะหนีโอ้โหพยายามจะแดดไปทางครับ ช็อตนี้ทำ คิดว่าจะไหวฮะหนีย้อนกลับไปคิดว่านี่โอ้แล้วฝั่งนี้เป็นโอเมนกลับมาสวน
ป้อมในของเรา
แล้วพวกเราเหลือแรกแค่ตัวเดียวฮะ
ถูกโจมตี
จบปลาไหลได้หรือเปล่า
ถอย
เปิดอันติเข้าทีครับก็รู้เรื่องเลยฮะ แล้วฝั่งเขาได้ถึง2บาแลกฮะแล้วจะหวังจบบ้านเราทันทีเลย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
คนเดียวกับ2คนกันบ้านไม่ได้ครับผม เป็นตาแรกแพ้ไปก่อนนะครับจะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ใช่คอม3 3ดาวครับคอม3 2ดาวนะครับถ้าเราไปตอนนี้เป็นคอม3 1ดาวนะครับต้องขออภัยด้วยครับพอดี อัดไปมันก็คลาดเคลื่อนนะต้องขออภัยด้วยเนาะ จำสลับครับผม ตอนนี้ก็ แพ้ไปก่อนครับลดดาวไปก่อนเนาะ ไม่อยากจะทำนานแล้วครับ ไม่อยากจะแพ้หรอกครับเพราะแต่เราก็เล่นไม่ดีด้วยต้อง อาศัยเล่นเยอะเข้าไว้ครับ และอ้าวไม่เสียดาวครับมีบัตรป้องกันดาวครับผม ทำให้รักษาคอม3 2ดาวไว้ได้เนาะ ไปวันนี้ต้องบวกให้ได้ครับ ไปเก็บแมตช์ที่2กันต่อเลยครับ วันนี้เอาสักกี่ดาวดีครับเพื่อนๆ อยากเห็นกี่ดาวก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับหรืออยากให้เปลี่ยนสไตล์เป็นไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดก็อาจจะชวนเพื่อนๆมาเล่นแจมกันได้ครับถ้าใครอยากจะเล่นเนาะ มาช่วยพาเราขึ้นไปสู่พีมทีครับ เริ่มหาตัวช่วยแล้วเนาะแต่ตอนนี้ก็ เล่นคนเดียวไปก่อนครับ
ป้อมในของเรา
แล้วเป็นเพื่อนตายกันหมดเลยครับ
ถูกโจมตี
โอ้โห กิกสแน็ค 1-4 ครับเล่นก่อนแย่เลยล่ะครับ กิกสแน็คตานี้ ของเขาโหดมากๆเลยครับ ตัดมาแล้วไม่อยากให้เพื่อนรอช้าตัดมาที่10เลยนะครับ แล้วหวังว่าเราจะพลิกเกมนี้ได้นะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
พลิกได้จะได้จบเลยครับ แล้วเราก็ ดันบนทำบนครับเขาปล่อยมังกรที่เลนบน เราก็ทำ wave ทำบนให้เพื่อนครับ เพราะเราเป็นตัวที่น่าจะพิวที่สุดในทีมแล้วนะตอนนี้ พิวได้แค่นี้นะฮะแล้วออกไปเจอมาหลอก มาหลอกแบบนี้ก็แยบมาหลอกหน่อยครับไม่น่าแยบเลยฮะ โอ้โหไม่เห็นเอมิลี่ตามมาแยบเขาครับโดนเขาแยบคืนฮะล่วงเลยครับ อย่าบอกนะว่า จะต้อง <laughs> เล่นกันอีกยาวๆแล้วครับ แบตก็จะหมดแล้วนะ
ป้อมในของเรา
เพื่อนเลยครับ late game เรามี
ถูกโจมตี
carry ทั้ง2ตัวเนาะ ทำให้ damage เยอะแล้วครับ หวังให้เพื่อนยิงยิงยิงแล้วสวนกลับมาได้เนาะ หาเงินให้เพื่อนครับ ฟาร์มไปก่อนครับ แล้วจะเข้าสู่นาทีที่12ครับสกอร์เราตามครับเป็น10-22เลยครับห่างอยู่เนาะ จะเสียแล้วอย่างดีไม่เสีย barrack นะครับ แต่ถ้าเกือบจะเสียแล้วโอ้เอมิลี่เข้ามาแบบนี้ เราพยายามหนีออกมาก่อนครับ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
เอมิลี่ก็เกือบตายครับต้องหนีเช่นกันแล้วมาหลอกกระโดดเข้ามา ชาร์จเข้าป้อมแล้วทำให้เขาได้ barrack ครับ ช็อกมาลูกนี้สวยเหมือนกันนะครับช็อตนี้
ถูกโจมตี
แล้วเรากลับไปเติมเลือดแล้วกลับมาเก็บได้ครับ จะเป็นไวโอกับนาคอนครับเลือดโลโลทั้งคู่ครับ แน็กไล่ตามเลยครับ ขอให้เห็นไวโอแค่นั้นแหละครับ อยู่ไหนฮะไวโอ อ้าวแล้วมาเจอเอมิลี่ฮะไม่ใช่ไวโอเหรอ อ้าว อะไรครับเนี่ย ไวโอไปไหนแล้วครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เดินผิดตัวครับผมแล้วตอนนี้โอโรสตันครับทำให้
โจมตี
กระโดดไม่ออกครับ แล้วฝั่งเขาได้เก็บ Dark Slayer ไปด้วยแล้วแก๊กดูดครับดูดเข้ามาหลอกแล้ว carry เรายิงครับมี2ตัวครับช่วยกันยิงช่วยกันไคลครับไคลออกมาแล้วครับโดนเขาบี้ครับบี้เหมือนกันแล้วเราเกิดมาพอดีครับช็อตนี้ เป็นการเพื่อนเราตายไปถึง4คนแล้วเราจะพยายามเคลียร์ยังไงล่ะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราก็ต้องอ้อมไปเคลียร์ wave นะครับ ตามสไตล์เหลือคนเดียวครับต้องตัด wave ไม่ให้ wave ดันมาได้เนาะ เพื่อนก็จำไปเล่นกันได้นะช็อตนี้เป็นการยื้อครับ แล้วเราคิดว่า นาคอสเราไหวฮะเพราะว่าเป็นตัว burst อยู่แล้วฮะ นิกแน็กเป็นตัว burst อยู่แล้วครับ
ป้อมในของเรา
แล้วเลนบนครับดันมาครับ
ถูกโจมตี
แล้วเราก็หวังขอโอกาส warp แล้วฮะฝั่งเขาไม่มีใครตามเรามาด้วยครับ เป็นยื้อให้เพื่อนอีกได้อีกหนึ่งช็อตครับช็อตนี้ ยังไม่แพ้ครับ ก็ มีวิธีแก้ ถ้าวิธีแก้นั้นก็ เสี่ยงเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ต้องทำเนาะแบบนี้โอกาสสถานการณ์แบบนี้ หวังว่าจะไม่มีอีกนะครับ หวังว่าจะมีโอกาสให้เพื่อนได้ฟื้นฟูเงินกันทำให้มีเลือดมีเงินและส่วนเขาได้มากนะครับ เข้าสู่นาทีที่จะเข้าสู่นาทีที่15แล้ว God Slayer ก็จะเกิดแล้วครับ เราเก็บบูก่อนครับตอนนี้ ถามว่ามีของไหมก็เริ่มมีแล้วครับ Gigstack เริ่มเอานอคอสลงแล้วครับ หวังแก๊กดึงมาอย่างเดียวนะครับพลิกเกมตัวพลิกเกมกันนะครับแก๊กนี่ถ้าช็อตขอให้ดึงได้แม่นๆนะ1ช็อตก็ถือว่าเราพลิกเกมได้เลยเนาะ ขอหวังว่าเพื่อนแก๊กดึงมาให้ ฝั่งเราจบ damage ให้ได้ครับ แล้ว God Slayer ไปโผล่ที่เลนบนครับตอนนี้ เราต้องทำเลนล่างให้สูงหน่อยครับ เพื่อที่จะไปสกัดก๊อตไม่ให้เขาเอาแล้วไปเห็นนาคอสอยู่เลนล่างครับ เราเรียกเพื่อนรวมกลุ่มครับ นาคอสน่าจะแยกดันเนาะหวังให้เรามาเคลียร์เลนล่างครับแล้วเก็บก๊อตได้อย่างง่ายๆแล้วนาคอสเห็นแบบนี้อ้าวเราจะเข้ามาปาดเล่นๆอย่างนี้ครับ เราก็ถือโอกาสว่านาคอสเขาไม่อยู่ครับเราจะมาบวกให้เป็นตัวมากกว่านะ เราก็จะไปลวงที่ไวโอครับ แล้วเราเก็บไวโอได้ครับ แล้วเราก็ตายไปด้วยครับ เกมนี้ทำเต็มที่กันได้ทำเต็มที่นะฮะทีมเรา สนุกครับฝั่งเขาเก่งจริงๆครับ เราตายไปถึง7เลยครับทุเรศมากครับช็อตนี้ต้องขอโทษครับขออภัยเพื่อนๆด้วยครับไอคลิปมาบ้านพวกเขาฝั่งมาตีบ้านครับ สุดท้ายเราลบจนได้ครับเป็นคอม3 1ดาวเนาะครั้งนี้คงน่าจะไม่มีบัตรกันแล้ว ก็ต้องเล่นกันถึงอีก2แมตช์อย่างต่ำครับ หวังว่าจะจบคลิปนี้ได้โดยเร็วครับ โอ้ยจะไปกันอีกตีตาครับผม เพื่อนๆอย่าเบื่อนะครับเป็นกำลังใจกันไปก่อนนะครับ กับ challenge นี้ จบที่5เลยครับ แล้วไม่ท้อครับมีผู้สนับสนุนใจดีครับ หิวกันหรือเปล่าครับช่วงนี้ไปอุดหนุนข้าวสารตากินดีครับแอดไปเลยครับแอดไลน์กินดีกินดีครับแอดไปสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะช่วงโปรด้วยแล้วครับเห็นเขาว่ากันแบบนั้นครับ ก็ยังมีผู้สนับสนุนมาช่วยเป็นกำลังใจให้เราอยู่ครับ เพื่อนก็เข้าไปตามสนับสนุน ผมแล้วไปสนับสนุนทาง ผู้สปอนเซอร์เราด้วยครับผม ขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ แล้วช็อตนี้ตัดมาเป็นยีน่าครับ แล้วเราลำใส่ อู้ ใส่ไวโอได้ครับ แล้วเป็นการยื้อ ดึงความสนใจให้เพื่อนเราได้เก็บก๊อตครับ แล้วเราเก็บได้หรือเปล่าครับ แล้วฝั่งเราไม่มีตรงนั้นเลย โอ้ เป็นฟินิกซ์ทิ้ง ulti ไว้ แล้วเราเก็บก๊อตได้ ตัดมานาทีที่ จะเข้านาทีที่20แล้วเพื่อนๆเพื่อนเบื่อกันครับ กลับมาที่หนุกๆเลยฮะ เราเล่นเป็น offlane เนาะตอนนี้ ไปที่ยีน่าครับ แล้วเราซื้อเกาะเกิดครับ เราเสีย3ทางด้วยครับ แต่เราได้ยังได้ก๊อตเนาะ โอ้โหตอนนี้ ฟินิกก็ทำสวยอะทิ้ง ulti ไว้เนาะแล้ว ulti ของฟินิกไม่ใช่เบาๆครับ แรงเก็บ ก๊อตได้เลยครับ แล้วคิวเลนครับ จะไปเกา ไปจอมมาจ้าแล้วเกาได้หรือเปล่าครับ แล้วเกาไม่ได้เพื่อนไปเสริมครับ แล้วเกิดมาด้วยครับโอ้ฟิเลน แล้วทำให้ฝั่งเขาตายถึง4คนครับตอนนี้เราต้องดันให้สูงที่สุดครับ wave หวังว่าจะให้ป้อมเขาได้ เสียกันบ้างครับ เพื่อที่จะตั้งรับเนาะเพราะเราจะขอบุกบ้างครับถึงแม้จะเสีย3ทางครับ ขอบุกบ้างครับ เราต้องไปเติมเพื่อนให้เร็วที่สุดครับตอนนี้แล้วเป็นไวโอเลต แล้วไวโอเลตโอ้โหใครได้สวยครับไวโอเลตฝั่งเขาสวยจริงๆครับตอนนี้แล้วเราไปไม่ทันครับ บุกเพื่อนไม่ทันครับ แล้วช็อตนี้เราพยายามที่จะเข้าไปเอาไวโอเลยครับ แต่เข้าไม่ถึงนะยืนดีมากไวโอ แล้วเราชอนเตะเขาเก็บ เอมิลี่ได้ แล้วเราเก็บบอลแรกครับให้เพื่อนค้ำครับ แล้วเราพยายามที่จะเอาบอลแรกให้ได้ แล้วได้แล้วเสือฟิก แล้วเอาได้หรือเปล่าครับบอลแรก เป็นยุ้ยตายโดนนาคอสเก็บแล้วเราได้บอลแรกครับ แล้วเราเก็บแดงฝั่งเขาครับ แล้ว รีบถอยแล้วเห็นนาคอสมาแล้ว แบบนี้ ก็เราไปเสีย3ทางก็จะสู้ยากหน่อยครับ ว่ามันจะเป็นกีตากันครับเนี่ยวันนี้ เพื่อน ชอบกันไหมครับ เกมแบบนี้นะอยากให้ตำแหน่งอะไรอีกนะ นอกจาก off แล้ว jungle ครับ ก็ ฝั่งตอนนี้ก็ God Slayer ฝั่งเราก็ดันทั้ง2 wave ข้างได้สูงอยู่นะครับ เป็นผลดีเนาะ ที่เราได้ God แต่เราจบไม่ได้นี่แหละฮะ God ตัวหน้าจะมาแล้วเราเสียให้ไม่ได้ฮะฝั่งตรงข้ามเสียให้ไม่ได้เลยครับ เสีย God นี่สู้กับแพ้เลยฮะบวกกับ3ทางด้วย การันตีแพ้ 99% เลยครับ เอาแล้วเห็น นาคอสแบบนี้เราขอไปสอยเลยได้หรือไม่ครับนาคอสดวล
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
1-1 ผมว่ายีน่ากับนาคอสนี่ก็ ถ้า skill เขาเข้าออกเข้าออกไม่เก่งก็ โดนหน้าเหมือนกันนะครับ นาคอสแต่นาคอสช็อตนี้หายไปแล้วครับ แล้วคิวเลนก็ไปทำเลนบน
ไม้พิเศษ
แล้วช็อตนี้เลนกลางโดนดันอย่างหนักเลยครับ
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
แล้วฝั่งเขามาออกันถึง
หินอันดูรา
โอ้แล้วเขาไปเติมครับเกมแล้วเลือดเขาฝั่งโลเยอะเหมือนกันครับ เอาแล้วเราพุ่งติดคือครับ โอ้ โหช็อตนี้คือนิดเดียวไม่ผ่านครับ แย่มากครับ แล้วตอนนี้เราเขาโลหมดเลยครับ พยายามทำให้เขาติดใบให้หมดครับ แล้วเป็นติใช้เลนติวสองครับติวสองทำให้เขามีหน้าจะมีรองเท้ากันสถานะได้อย่างดีครับแล้วช็อตนี้เก็บได้ถึง2ตัวครับแล้วคิดว่าเขาจะเกิดไม่มีครับ พยายามจะดันเลนดันบ้านให้จบเลยครับ แล้วนาคอสมากับมีไวโออยู่ตรงนี้ครับไวโอแรงเหลือเกินครับ แล้วเราเสีย ก็เกิดครับเจอซื้อเคียวครับ ซื้อเคียวมาแล้วเอาไวโอต่อครับ แล้วเพื่อนตามยิงใครอยู่ด้านหลังครับ เก็บเอมิลี่ได้ ช็อตนี้ ฟินิกครับ ว้าวกลับบ้านนะ หวังว่าจะ ไปเอาก๊อตกันเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้แล้วช็อตนี้วู้ ว้าวกลับไปทันด้วยครับ นาคอสมาไม่ถึงเนาะ โอ้โหช็อตเกมนี้มันเหลือเกินครับ เกมยาวด้วย แล้วเราขายออฟลองกิโนซื้อโบเคนเนาะ เพื่อหวังจะมาเจาะตัวบางๆฝั่งเขาครับ หวังจะมาล้วงแล้วซื้อ ดาบกันเวทมาอีกหนึ่งครับ ในการป้องกันการตายเนาะ แต่ฝั่งเขาก็ ไม่ได้มีเวทจัดอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วช่วงนี้เขาเก็บก๊อตได้แล้วครับ เพื่อนไม่ได้ไปโซนกันเลยครับ สาเหตุก็คือเราเสีย3ทางด้วยเนาะ ต้องทำเวฟสูงๆก็ โอกาสแพ้ มากกว่า 99% แล้วครับตอนนี้
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ยากมากที่จะต้านอยู่ และบวกกับ3ทางด้วยนะครับ ช็อตนี้เราก็ หวังว่า จะ มีลุ้นนะ แล้วหวังให้สู้กันเป็นได้อย่างดีครับเพื่อนๆ แต่ถ้าแค่นี้ก็สนุกแล้วครับ ฝั่งเราทำเต็มที่แล้วฝั่งนี้แล้ว คอร์สแยกไปทำบนแบบนี้ตามสูตรเลยครับ ดันทุกเวฟอย่างนี้ แก้ยากนะครับ มาแก้ช่วงเวลาแบบนี้แล้วสู่นาทีที่25แล้ว เลทจัดๆแล้วครับ เราพยายามจะล้วงไวโอให้ได้ครับ ตัวทำ damage หลักของเขา ฝั่งเราก็มี หน้าฮะที่เป็นออฟ หวังว่าจะคอแล้วได้สวยนะครับช็อต ท้ายเกมแล้วช็อตนี้โอ้โหเป็นนา คอร์สเข้าไปที่คิวเลนแบบนี้ก็ยากแล้วครับ จะมาดวลกับนาคอร์สช่วง late game คิวเลนก็จะ ยากครับที่จะสู้ไหวเพราะว่า เข้าออกเข้าออกได้เยอะนะครับ แล้วฝั่งนี้เราก็พยายามจะไปช่วยเพื่อน แล้วทำเต็มที่นะฮะฝั่งทีมเรา ก็ต้านทานไว้ไม่อยู่เนาะ ทำให้ ดาวลดอีก1ดาวครับ มีช็อต ก่อนหน้านี้เป็นนาคอสที่บวกเป็นอีก1ดาวนะครับ แล้วเกมนี้ทำให้ กลับไปที่เดิมครับ คอม5 1ดาววนกันไปอย่างนี้นะฮะอันนี้ตัดมาอีกแล้วครับ ชนะอีกแล้ว บางเกมอาจจะตัดครบบ้างไม่ครบบ้าง อาจจะตัดมาแค่ช็อตชนะด้วยนะเพราะกลัวเพื่อนๆเบื่อกันด้วยครับ แล้วตอนนี้ก็ มาที่คอม3 2ดาวอีกแล้วนะครับ ชนะแพ้ชนะแพ้จะเป็นเหมือนคลิป 46 เกมหรือเปล่าครับ เพื่อนๆต้องมาตามดูนะ โอ้โห เล่นเอาเวลาไหนกันไปเล่นแล้วครับ จะเพียงเล่นแค่วันละเกมอะดูสิครับ สุดท้ายไป 46 เกมได้ยังไงครับ เกมนี้ก็1ดาวครับ เล่นเป็นเอรันดอร์เนาะ เพื่อนไม่ได้ชม skill กันเลยครับ การวิบวับและความสามัคคีของเพื่อนร่วมทีมเนาะ ตัดมาแบบนี้เริ่มไปเกมนึงแล้วครับ พยายามบวกให้ได้ครับผม เอา3ดาวให้ได้ครับวันนี้ อย่างต่ำให้เป็นบวกไว้ก่อนครับ กดมาเลยครับ solo rank จะไปจบที่ตัวอะไรครับ วันนี้จะเล่นได้เป็นตัวอะไรเนาะ
Choose your lane.
ตัวสุดท้ายของเกมนี้ให้ได้ของวันนี้กับ EP ครับ จะไปที่ jungle อีกแล้วครับ แล้วก็ เป็นตามเดิมเนาะ ตัดไป กลางๆเกมเลยดีกว่าครับ ได้สนุกแล้วไม่เบื่อกันครับ ช็อตบวกกันเลยครับ แล้วช็อตนี้เพื่อนๆก็โหดเหลือเกินครับ โดยเฉพาะแลนครับเกมนี้
กำลังไปหา
บวกทีมได้อย่างแบกทีมได้อย่างสุดๆครับ 17-3 แล้วครับสกอร์ เราก็พยายามเข้าไปโยนหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ตั้งใจครับเพื่อนๆต้องขอโทษด้วยครับ คีล่าเห็นเกม ขาดไปหรือเปล่าครับเข้าไปโยนแบบนั้นคือ โง่เองนะฮะ ไม่ต้องโทษใครแล้วครับเพื่อน ต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะครับตอนนี้จะทำให้ได้3ทางซะหน่อยครับ แล้วเพื่อนก็โหดกันไม่เลิกครับ แรด เก็บไปได้อีกแล้วครับ แล้วก็ ฝั่งเขาก็ พยายามยื้อไปให้เลทเกมให้ได้ครับ
ค่ะ
หวังว่าจะสวนเราเหมือนกันครับ ฝั่งเราก็ประมาทไม่ได้เนาะ
อย่าคิดจะไปไหน
หวังว่าเพื่อนจะแบกเราก็เราเก็บบัวครับ ไปหวังงั้นมากไม่ได้เราก็ต้องช่วยเพื่อนด้วยครับ เพื่อนก็ โหดไม่พักจริงๆครับ
คริกซี่
เกมนี้ EP นี้น่าจะสบายครับ บวกได้สักทีครับสุดท้ายมันก็ต้องมีเจอทีมที่ดีเจอทีมที่ไม่ดีสะสมกันไปเนาะ และเราบวกกับฝีมือเราด้วยครับ ความสามัคคีของทีมด้วย ในการแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์เนาะ เราก็พยายามเอา3ทางให้ได้เนาะ เอ้า ช็อตนี้ โอ้โห
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ได้สามทางก็จริงครับ แต่โยนแบบนี้ก็ ไม่ควรอีกเหมือนเกินนะเพราะว่าจะทำให้ตัวเราน้อยกว่าเนาะ แบบนี้ก็มั่นใจครับเพราะมีเพื่อนที่สุดๆครับ ชกอันติเข้าไปแล้วไปแข่งด้วยครับแลน ตีบ้านก็แล้วแล้วครับเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนจริงๆครับเกมนี้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ขอบคุณได้ victory ดาวนี้มาเป็นบวกจนได้ครับ แล้วก็ น่าจะไปเจอกัน EP หน้าเลยเนาะ EP หน้าก็ต้องขอบวกอีกนะครับ จะวันละกี่ดาวกี่ดาวก็ว่ากันไปนะครับ ก็พยายามจะ ลงอัพคลิปทุกวันทุกวันก่อนจะรีแรงนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ เจอกัน